สวัสดีครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับผมวันนี้เรามาที่ร้านโฮริซอนสาขาหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามาเดินเที่ยวดูนะครับผมเพราะว่าทางร้านอ่ะเขามีการปรับปรุงร้านขึ้นเยอะเลยนะครับผมโดยการเพิ่มโซนข้างนอกนะครับผมสำหรับการนั่งเล่นนะครับผมคือคือโซน outdoor นะครับสำหรับครอบครัวนะครับผมสำหรับใครที่พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับพาเด็กมีสนามเด็กเล่นเด็กเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีที่นั่งด้านนอกเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมสำหรับร้านโฮริซอนนะครับที่เขาปรับปรุงใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็เป็นอะไรที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมร้านโฮริซอนสาขาหนึ่งคนถึงเยอะนะครับผมเพราะว่ามันก็คือเขามีจุดโซนนั่งทางข้างในและข้างนอกนะครับผมข้างนอกนี้จะเป็นโซนสำหรับครอบครัวนะครับมีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นพร้อมนะครับผม แล้วก็มีที่นั่งเยอะมากแบบมีที่นั่งแบบสำหรับนั่งที เจ็ดแปด คนนั่งทีสิบคนนั่งประชุมกันเนี่ยมีเยอะครับผมมีเป็นจุด หลายจุดเลยครับ เจ็ดแปด จุดให้นั่งเลยครับมีสวนสนุกให้เด็กเล่นมีไอติมขายมี คือเอาง่ายๆ มาที่นี้ที่เดียวจบครบอ่ะ เหมือนคือพาครอบครัวมาได้สบายเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่คนชราคือมาที่นี่ได้หมดเลยครับผมฉะนั้นร้านนี้ก็เลยกลายเป็นร้านที่คนเยอะมากนะครับผมครับผมและที่สำคัญอีกอย่างนึงนะครับก็คือว่าอาหารแล้วก็ตัวกาแฟเขาไม่แพงนะครับผม ราคาไม่ถึงร้อยนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับผมแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผมสำหรับกาแฟนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับผม ครับผมภายในร้านก็มีการปรับปรุงอ่าลูกค้าก็มีเยอะเหมือนเดิมนะครับผม น้ำตกก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันนะครับผม อ่า นี่ครับผมสำหรับตัวเครื่องวิกตอเรียนะครับผมเมื่อวานเราไปถ่ายที่สาขาสองหลังโรงพยาบาลมานะครับก็เป็นวิกตอเรียเหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นเป็นสองหัวนะครับตัวนี้เป็นสามหัวนะครับผมแล้วก็มีเพียง อ๋อมีเพียงสามตัวในประเทศไทยนะครับผมตัวนี้นะครับผม ใครจะซื้อ อันนี้ตัวแรกที่มีคนซื้อตัวที่สองตัวที่สองที่สามยังยังไม่มีใครซื้อเตี้ย สำหรับร้าน Horizon นะครับสาขาหนึ่งบ้านฟาร์มนะครับผมก็มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็คือ ทางด้านผู้บริหารเขาก็คือว่ามีการปรับปรุงแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการตลอดเวลานะครับก็คือมีการเพิ่มโซนเพิ่มขึ้นมีการเพิ่มไอติมมีการเพิ่มสนามเด็กเล่นมีการเพิ่มโซน outdoor นะทำให้ร้าน Horizon สาขาหนึ่งบ้านฟาร์มนะครับก็ยังมีลูกค้ามาอย่างเหนียวแน่นนะครับผมก็เลยเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยู่เชียงรายก็ต้องห้ามพลาดนะครับต้องมาเที่ยวกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย